จับ ไม่รู้ตัวไหนอ่ะ
เนี่ยครับ นี่เป็นปลาที่จะปล่อยลงไปนะครับเอ่อยี่สิบตัวนะครับ ลงไปในบ่อที่เราจะตกกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรูปบ่อนะครับ เนี่ยครับบ่อเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยพี่โชคกำลังจะปลาพี่พี่โชค โยนลงไปเลยพี่ บึ้มเลย โอเคอ่ะพี่โชคเอาตัวที่สองตัวที่สอง นี่ครับดูไซส์ดูไซส์ก่อนพี่พี่หันมาหน่อย หันมาดูดูขนาดกัน โอ้โหบึ้มนะครับอ่าโอเคพี่ ตะบุญถอยมานี่กัน เฮ้ย พี่ดูมันเดินอยู่วะ เดินเดิน ไม่มองไม่เห็น อ่ะพี่พี่ขอดูตัวนี้หน่อยโอ้โหตัวนี้บึ้มเลยครับ อ๋อนั่นแหละครับอ่าโยนลงไปเลยพี่ อ๋อ
ตัวใหญ่สุด
ตัวอายุยังไม่ได้ลงไหม
อ่ะ
โอ้โห
อย่างแข็งแรง